เดี๋ยวแล้ว
แล้วกูทำอะไรอยู่ พิซซ่ามา
นั่นแหละ
พิซซ่า
พิซซ่ามาถูก
ใครสั่งพี่เลียมเหรอ
นั่น
ใช่ไหมพี่เลียม
เข้าไปก่อน
มาใหม่คนเดิม
เฮ้ยนี่มันหาคนไม่เจอหรอ
ถ่ายก็ได้ให้เนดูหน้าเล็กๆหน่อยนะคะ
อยู่หลังรถเหลืองอะ
นั่ง
ยากมาก
ไม่ได้หรอกตัวเราเล็กอะหัวเราเลยใหญ่
แค่เห็นสีเหลืองก็ไม่มีใครเลย
เยอะแยะไปเลย
อุ้ยอยู่ไม่ต้องเลย
ต่อไฟรอ
ไปตอนหัวโตวันนี้อีกโกรธมากเลยตอนก่อนมีคนเรียก
รถ
รถมาค่ะรถมา
แล้วไปทำ
หัวโตไม่หัวโตเท่าไหร่ตอนเนี้ย
แล้วไปทำอะไร
นี่ต้องหลบ
หารูอยู่ดีมันเล็กเอง
ข้างใน
ไม่มันน้ำ
รถมา
ไม่
ไวโทรศัพท์คุณนะไว
ไม่ใช่
สเปคอะสวย
ถนน
เล่นกล้องตีหัว
ยิงทุกคน
มอเตอร์ไซค์
รถมาอีกแล้วจ้ะ
มอไซค์มอไซค์
ว่าเดี๋ยวกูไปเช่าห้อง
พี่เลียมโทษ
เขาตอบ
คนเยอะแต่ขนาดนี้จะแว้นไปไหนเนี่ย
แมลงวันเซล
เสียงเริ่มไม่มี
เสียงหายไปกับอะไรไม่รู้อ่ะ
อ้าวหัวเต็มเต็มโทษโทษโทษร้อนไม่มีเหงื่อเลย
โอ๊ยอะไรวะเหมือนจะสวยเลย
พวกเรา
เซฟี่มาเซฟี่
เซ็กซี่ไม่เป็นอ่ะเริ่มไม่ใช่แล้วหวานแล้ว
โชว์หวย
ว่าให้นอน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 
โชว์หวยบอกคิดถึงบ้านเล็ก
หมอบหมอบหมอบข้าไม่ออกแล้วอ่ะ
คิดถึงคัด acting
ว่าถ้าพี่โพสกับรถเหลืองมันต้องสวยมากเลยเนอะ
โพสกับรถเหลือง
ค่ะมันตกสี
ถ้าน้องโพสกับรถเหลืองมันต้องสวยมากแน่ๆเลยอ่ะ
เออ ถ้าน้องโพสรถเหลืองอ่ะ รถใครวะ
รถพี่เล
ปลาทองเลยแหละ
เข้ากล้องอีก ตัดไม่เป็นอีก
ตัดเป็นตัดเป็น
ตัดเป็นแล้ว
เออ ถ้ารถเหลืองรถใครวะ ขายไหมเนี่ย
ขยับรถขึ้นมาบ้านนกทั้งคันเลยเสื้อวินเลยอะ
พี่ก็มีเบอร์ประจำตัว
อ๋อ สีส้มไง
เต็มเลย
ไม่ไม่มีค่ะไม่มีอะไรค่ะ
มอไซค์จอด
ถ้ามีนี่พี่ไม่เกี่ยวเลยนะ
เรียกพวกมาเนี่ยลืมอยู่เกาหลีนานพูดเขาไม่รู้เรื่องแต่อยู่นี่เขารู้เรื่อง
ลืมไง
ได้ตายแล้ว
ถ้ามีนี่ตัวใครตัว
เอาเหรอพัชชา
อุ้ยโทษ
ถ่ายได้ด้วยเหรอพี่
ได้ดิทำตาเราสามร้อยหกสิบองศา รูมน้อยกว่าจุก ถอยไปอยู่หน้าปากซอยแล้ว
ประมาณประมาณสองกิโล
ฝ่ายนั่งเล็บคนให้มา
ปากกระจับด้วยนะเล็กปากกระจับ
มาอีกแล้วบอกว่า
เขากลัวพี่แหม่มแน่เลยไอพี่เหลี่ยม
มาแล้วไปไหนไปไหนเบรกไม่ได้ไม่มีเบรกคันนี้ไม่มีเบรกคันนี้ไม่มีเบรกไปเลย
เขากลัวพี่แหม่ม อีกสักพักพี่เหลี่ยมหันมา อะไรไม่ใช่พี่เหลี่ยม ฮาวะ
ไม่เอา
ไม่เอา
แล้วไม่เอาแล้ว
ทำทำเองแบบที่ไม่ต้องใช้มือได้ไหม
ไปไม่ต้องถ่ายเยอะ
ยังไม่เสร็จเลย ได้ข่าวพันสองไม่แต่งเลย
อันนี้ขายที่ปากอะจ้ะ
ขายไม่ปากมาจากเกาหลี
ไม่ลง
ปากมา
ขอหน่อยค่ะ
ทำตาไปทำตาสองไปทำตาโตแล้วก็เปล่าสำหรับ
เอ้ยยังยัง
ไม่ปากตัดปีจมูก
ฝั่งนี้ไม่ได้
ยากแล้วอ่ะ บีบข้างหน้ายากเลยนะ
บัตรพันอย่าพูดค่ะอย่าเพิ่งพูด
ไม่ได้ใช่ไหม
บัตรสองพันห้าอยู่
เกิดอาการระแวงมอเตอร์ไซค์เบา
จบ
เมมหมดแล้ว
เหลือแค่ไม่ได้เอาฟันเข้านั้นแหละไปเกาหลีเนี่ย มีแต่เงืองออก
เหลือสิบสามลูก
เว้ยแมงวัน
ๆตู่มือสั่น
ไม่เกรงใจศิลปินเลยอ่ะ หัวเราะต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ ต้องเก็บ
ทำไมถ่ายไอโฟนแล้วมือ
ลายตาม
เอออากาศมันร้อน เอาแดดสวยแล้วคนล่ะ
สวยกว่า
ถ้าหาแดดก่อน
ใช่
มันจะนุ่ม
อยู่ในร่ม
เดี๋ยวดำหอยทากก็สู้
เดี๋ยวดำ
เปิดให้พวกเราถ่ายด้วย
สวัสดีค่ะเชิญค่ะใช่
นั่น จะพูดจะอยู่ตรงนี้ทำไม
ถ้าถ่ายกับรถเหลืองจะสวยมากเลย ยังไม่ยังไม่พอไงเออยังไม่เลิก เหลือฟุก
แต่หน้ามันมากเลยไม่ได้เข้าสามร้อยหกสิบอ่ะ
คนยืนนิ่ง
มอไซค์เต็มเลย นี่แหละ background
รถใครวะแม่ง
เออรถเหลืองน่ะมันเหลืองทำไม
อยู่ข้างหลังติดทุกช็อตเลย
กทอะไรวะกทอะไรวะ
ไปขยับ
ดูเขามีสมาธิมาก
มือสั่นจับไปสองมือ อย่าแซวอย่าแซว
อ้าวกทปทมายองเนส แปดเจ็ด
ทดสอบกล้องไงว่ากล้องมันมันเร็วหรือเปล่า
หลังถ่ายคลิปแบบแผ่นดินไหวไง
เออมาถ่ายที่คนนี้หน่อย
ระวังรถรถ สั่นอะไรขนาดนั้น
ไหว
บอกสิบอก
ตาบอดสี
ไม่เห็น
ถ่ายเรื่องไปมัน
เราก็ไม่ยาก
สวยมาก
โอ้โหฟินน่ะโอ้โหดูดิ
อยากได้ด้วย
เอ้ย
เคยถ่ายที่ตอนนั้นอะ
ไหนอ่ะ
ตอนอยู่ขอนแก่น อ่าหนึ่งสองสาม
แล้วทำไมต้องพอยขาว
เขาไม่ได้เอาต้นล่างเขาไม่ได้เอาต้นล่าง
ถ่ายที่ตัวด้วยถ่ายแต่หน้า
ไม่ใช่แต่ศิลปินไอคนถ่ายเขาพอยด้วย
ถ่ายอย่างเงี้ย
จิกหน้าดู
ไม่รู้สิทำไมคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ดีนะคนถ่าย
คนหนึ่งถ่ายล่าง
รถ
รถมันมาบ่อยจังวะ
ขับรถด้วย
วันนี้พี่บอลเด่นมาก โดยเฉพาะแว่น
ลุงบอล ลุงบอล
เนส
ดูรองเท้าพี่บอลซะก่อน
พี่เขาฝากมาบอกว่าให้อัดไอ้นี้ให้หน่อยว่าเป็นกำลังใจให้แม่แม่เด็กเด็กในครัว
อิสลาดเหรอคะให้ในครัว
เขาเป็นกลุ่มเด็กใน
เขาอยู่ในข้างหลัง
อยู่ข้างหลังนะ
เขาไม่ออกสื่อ
ไม่ออกสื่อ
อ๋อ ซุ่ม ชาวซุ่ม
ร้อนจัง